ดีครับทุกท่านครับ มีงาช้างแดงต้นเดียวก็โชว์อยู่นี่แหละเนาะ เอาโชว์ลูกนี้ครับโชว์ลูกนี้ ลูกนี้จะสุกแล้วครับ ขอบอกตามตรงนะว่าลูกดิบนี่ไม่ค่อยอร่อยเลยนะครับ เดี๋ยวจะชิมลูกสุกดูบ้างเขาบอกลูกสุกอร่อยมาก แต่มันได้ใจตรงที่มันสวยนี่แหละครับอ้าวให้ดูตรงๆให้ดูชัดๆเลยนะครับ งาช้างแดง โอเคครับท่านครับ แกว่งใหญ่เลยอันนี้ผมต้องเก็บแล้วครับลูกนี้ เนี่ยครับเริ่มสุกแล้วเนี่ยเริ่มสุกแล้วนะ พอสุกจะเป็นอย่างนี้นะพอพอไม่สุกก็จะจะอยู่ลักษณะนี้ครับ นะอยู่ลักษณะนี้พอสุกก็จะเริ่มไล่ขึ้นมาแล้วไล่ขึ้นมาแล้ว มีอยู่หลายลูกนะครับมีอยู่หลายลูกโน่นก็มี ยังไม่ยังไม่นำไปขายนะครับนะยังไม่กล้านำไปขาย เสียดายด้วยเรื่องของเรื่องนะ เนี่ยสวยงามเลยสวยงามเลยครับ อ้าวให้ดูภาพรวมของ งาช้างแดงเป็นมะม่วงไต้หวันนะครับ ต้นสูงตอนนี้ประมาณร้อย ประมาณสองเมตรกว่าเนาะสองเมตรกว่า สองเมตรสิบเซนเรื่องไงนี่แหละนะครับเนี่ยดูลูกสวยงามเลย งาช้างแดงตอนนี้มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ต้นเล็กก็ประมาณเมตรหนึ่ง อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะหรือแปดสิบบาทนี่แหละเอาแล้วแต่ เอาราคาไหนแน่ เอาเอาเอาร้อยดีกว่าเนาะเอาร้อยดีกว่าร้อยดีกว่า นะมันจะได้ลงตัว รับมาก็ส่วนหนึ่งละเอาเป็นเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับงาช้างแดงเป็น เป็นมะม่วงที่ราคาสูงยังสูงอยู่นะครับ มะม่วงราคาสูงที่สูงก็จะมีงาช้างแดง มันขุนสี เบาใต้ น้ำดอกไม้สีม่วงนะครับที่สูงกว่าเพื่อน นะไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ ถ้าต้นใหญ่ งาช้างแดงตอนนี้ผมมีอยู่สิบต้น ต้นประมาณเมตรแปดสิบ นะเกือบสองเมตรเลย วันนั้นแพ็คใส่กองอย่างดีจะส่งไปให้น้องน้ำอ้อยที่ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ปรากฏว่าส่งไม่ได้ครับ ต้องรื้อออกมาห้าต้น ต้องมาใส่ถุงใหม่ เออตอนนี้ของน้องน้ำอ้อยก็จะส่งเป็นต้นเล็กนะครับให้น้องน้ำอ้อยรอนิดนึง นะเพราะตอนนี้ ก็ยังมีงานหลายๆอย่างอยู่คิดว่าสัปดาห์หน้านะน่าจะได้ส่งนะครับส่งไป ส่งทางไปรษณีย์นะครับต้นละหนึ่งร้อยบาทนะค่าส่งก็คงไม่ไม่แพงมากเนาะ ไปรษณีย์เขารับนะครับแต่ต้นประมาณหนึ่งเมตรหรือเมตรยี่สิบเนี่ยเขารับอยู่ เพราะว่าต้นวันที่ผมไปส่งเนี่ยมันมันเกือบสองเมตรมันยาวไปเขากลัวมันจะหัก เขาบอกเหมาจ่ายไหมว่างั้นเหมาจ่ายส่งพันห้าร้อยบาทใส่กล่องใหญ่เลยใส่เข่งไปเลย ใส่กรงใส่กรง <laughs> ก็เลยไม่กล้าส่ง กลัวนางอ้อยจะไม่รับโอ้ค่ามะม่วงพันเดียว ค่าส่งพันห้า แต่แต่ว่าเขาบอกว่าเขาอยากได้จริงๆนะครับงาเมืองย่านี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่งาช้างแดงนี้อยากได้จริงๆ เพราะว่าเคยซื้อแล้วเจอแต่ของปลอมมาอย่างนั้น ก็ฝากถึงทุกท่านนะครับที่อยากจะได้มะม่วงไม่ว่าจะเป็นงาช้างแดง แดงจักรพรรดิน้ำดอกไม้สี ม่วงน้ำดอกไม้สีทองอะไรพวกนี้นะครับมันมีต้นเล็กด้วยแล้วก็เสียบยอดราคาไม่แพงนะครับ สูงสุดหนึ่งร้อยบาทนะ ต่ำสุดหกสิบบาทนะครับราคาที่ขายเพราะนั้นท่านอยากจะได้ตรงไหนก็ เข้าไปดูรายชื่อมะม่วงใน Google ใน YouTube หรือตามทาง เพจของผม นะ เพจของผมแล้วผมก็จะอัพอยู่เรื่อยๆว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง ตอนนี้ไปเจอแหล่งที่เขาส่งไม่แพงนะครับก็อยากให้ท่านได้ปลูกนะครับ เอาละครับนี่คือมะม่วง งาช้างแดงอ้าวเดี๋ยวเก็บมะม่วงงาช้างแดงต้นนี้เลยลูกนี้เลย อ้าวเก็บไปท่านดูสดๆเลยครับเอางาเอ้ยงา ไปแล้วนะอ่าไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเอาไว้นานไม่ได้เดี๋ยวนกมาจัดการ นี่นะครับสวยไหมครับ สวยคักสวยคักอยากได้จ้างไปศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ปลูกไว้ประดับบ้านประดับบารมี <laughs> อลังการงานสร้างสวยงาม ขอบพระคุณครับผมบุญรักของมิ่งครับสวัสดีครับ